สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปชมรถ เอส ยู วี สายลุยรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในไทย นั่นก็คือ มิตซูบิชิ ปาเจโร ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นปรับโฉมใหม่ล่าสุดที่ต้องบอกเลยว่าทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีภายในนั้นอัปเกรดขึ้นแบบจัดเต็มเอาใจทั้งสายครอบครัวและสายออฟโรดแบบสุดๆเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย ปาเจโร่ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่บึกบึนดูทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจนด้านหน้ารถออกแบบกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของมิตซูบิชิแต่ปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี แบบใหม่ทรงเรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูหรูหราและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ชุดกันชนหน้าใหม่ยกสูงขึ้นเล็กน้อย พร้อมแผ่นกันกระแทกสีเงินเพิ่มความดุดัน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายคมชัดล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง และดูหรูหราในเวลาเดียวกันกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและหลังคาซันรูฟที่เปิดได้เพิ่มความโปร่งสบายในห้องโดยสาร ส่วนด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเล็กแบบใหม่ที่ยาวต่อเนื่องฝั่งซ้ายและขวา สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวเมื่อขับในตอนกลางคืน ในด้านสมรรถนะ มิตซูบิชิ ปาเจโร่ สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตร เอ็ม ไอ วี อี ซี ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองไวและช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่สามารถเลือกโหมดการขับได้หลากหลายทั้งแบบทางเรียบและออฟโรดไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือหินปาเจโร่ก็พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ และด้านหลังแบบ multi-link พร้อมคอยล์สปริงช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น แม้เจอถนนขรุขระก็ยังให้ความสบายได้ดี ความมั่นคงขณะเข้าโค้งและความนิ่งบนทางตรงยังเป็นจุดแข็งที่ปาเจโร่ทำได้ดีอย่างต่อเนื่องจากรุ่นก่อนๆภายในห้องโดยสารของปาเจโร่ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้หรูหราและกว้างขวางยิ่งขึ้น วัสดุตกแต่งเป็นหนังแท้และวัสดุนุ่มพรีเมียม หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางแบบเรียลไทม์ที่ใช้งานง่ายระบบเสียงคุณภาพจาก Mitsubishi Premium Sound ให้ความคมชัดของเสียงทั้งเบสและเสียงกลาง เบาะที่นั่งแถวหน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศเบาะแถว สอง สามารถเลื่อนและปรับเอนได้ ส่วนเบาะแถว สาม แม้จะเหมาะสำหรับผู้โดยสารขนาดเล็ก แต่ก็ยังให้ความสะดวกสบายพอสมควร พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายสามารถขยายได้เมื่อพับเบาะหลังลง เหมาะสำหรับเดินทางไกลหรือครอบครัวใหญ่ ด้านระบบความปลอดภัยปาเจโร่ใหม่จัดเต็มด้วยระบบ Mitsubishi Safety Suite ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบตรวจจับมุมอับสายตาเรียกได้ว่าให้ความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ สำหรับราคาจำหน่าย มิตซูบิชิ ปาเจโร ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ และสูงสุดที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมออปชั่นครบครัน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ที่ให้ทั้งความหรูหรา ความปลอดภัย และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ ใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี สำหรับครอบครัวที่สามารถลุยได้ทุกเส้นทาง มิตซูบิชิ ปาเจโร สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอนครับ